รีวิวครับ คานยกมันครับ ตัวนี้ก็จะใส่ L3608 ตัวเก่าครับ เสากลม ตัวนี้ก็แยกส่วนได้ครับ เหล็กสีถอดได้ครับ การใช้งานก็สบายครับ คล่องตัว ถอดเหล็กสีออกก็ ตัวรางก็จะอยู่ในตัวรถครับ ไม่เลยออกจากตัวรถ ไถสวนไถนาที่มีต้นไม้ก็คล่องตัว อันนี้ก็ขาค้ำครับ สวยๆครับ เข้าซองครับ แข็งแรงแน่นอนครับ มือจับครับ ตัวปลด ตัวนี้ก็ไม่มีไปเชื่อมในตัวรถครับ ไปถึงติดตั้งได้เลย ตัวนี้ก็ ทำน็อตล็อกหัวเพลาไว้ครับ การสึกหรอก็ จะสึกหรอน้อยลงครับ สึกแค่ตัวนี้ครับ การเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดครับ safety ให้ทุกจุดครับ น็อตหลุดก็เข้าไปค้ำอยู่ในซองครับ ตัวนี้เป็นเดินระบบ เป็นกระบอกฟอร์ด แต่ไม่แยกระบบ แต่เราจะวางพวกชุด control ไว้ให้เลย ลูกค้าอยากเดินระบบน้ำมันก็ เดินได้เลยครับ ตัวนี้ปรับได้2ระดับครับ ตัวนี้ก็จะยาว ดึงมาตัวนี้ก็จะสั้นครับ งานสดๆครับ รอยเชื่อมครับ ตัวนี้เราดามให้อีกครับ ดามอีก12มิลครับ แนบข้าง รับรองครับความแข็งครับ แข็งกว่าเหล็กรางแน่นอนครับ นี่ก็เป็นงาของเราครับ ข้างหลังมี3หูครับ ข้างหน้าจะมี4ครับ เราก็ดามคอให้หมดครับ มีน็อตล็อกให้ครับ น็อตล็อก มีสลักด้วยครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ 0847094043 หรือว่า Facebook ก็จิรเมธ มหาดไทยครับ ช่อง YouTube ก็ จิรเมธการเกษตร ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ อู่อยู่สระแก้วครับ อยู่อำเภอตาพระยา บ้านป่าซองครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ